รวมรถเก๋ง ห้า ประตูมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะวันนี้แบบมีรถมาให้เลือกหลายคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถเก๋ง ห้า ประตู ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ สภาพสวยๆ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อย ที่สำคัญฐานเงินเดือน หมื่น หมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด จัดดอกเบี้ยสุดพิเศษมาให้ขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บยกขบวนนะคะ รถเก๋งอีโคคาร์หรือว่าเครื่องพันห้าสาย ห้า ประตูนะคะ จัดมาให้เลือกแบบหลายคันนะคะ เป็นโกดังรถมือสองสภาพสวยๆ ปีใหม่ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากและจัดได้ง่ายออกง่ายด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่ใครที่กำลังตามหาเก๋งผ่อนถูกหลักพันนะคะ เริ่มต้น สามพัน บาทมาทางนี้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์เดี๋ยวตามไปชมกันน้องแป๊บกันเลยค่ะ และนี่คือเก๋ง ห้า ประตูที่แป๊บจะพามาชมวันนี้มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์เรียกได้ว่ายกมาเป็นโกดังกันเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยผ่อนถูก มาจัดคันแรกกันก่อนเลยสำหรับใครที่เป็นขวัญใจ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่น เท่านั้นจากคุณลูกค้าค่ะ แต่งชุดแต่งมาให้รอบคันเป็นสเกิร์ตชุดแต่งของ บี บี ที สปอยเลอร์มีมาให้นะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้แต่งหล่อๆ สวยๆ ปีใหม่ไมล์น้อย ตัวน้องเป็นโฉมหน้าสีขาวเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะ ตัวนี้รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไม้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้พร้อมเลยนะคะ สูงสุด สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนี่มาจัดตัวนี้ได้เลย Mitsubishi Mirage ผ่อนค่างวดเพียงหลักพันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมบอดี้น้องรอบๆคัน ว่าสวยงามแค่ไหนตัวนี้นะ สีขาวเดิมโรงงาน ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้เราให้ยางใหม่นะคะ หนึ่งหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ เป็นขอบยางปี สองพันสิบสี่ และที่สำคัญเป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางหนาสภาพรถสวยมากๆ ตัวนี้สีขาวเดิมๆอ่ามาดูด้านข้างตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้ ตัวนี้เป็นสีขาวใหม่ ที่สำคัญที่คิ้วประตูนะคะ ตรงนี้เราตกแต่งมาด้วยคิ้วกันสาดมาให้สวยๆเลย สีขาวเดิมๆ ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะ มาจัดได้เลยปีใหม่ไมล์น้อย สภาพสวยเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด อ่ะ แข็งนิดนึง ขออนุญาตดึงด้านข้างนะคะ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดรถสวยๆตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วย นี่สภาพด้านหลังอะมาดูด้านหลังกันบ้าง บอดี้ตัวน้องเล็กน่ารักหาที่จอดได้ง่าย ใครสนใจมิตซูบิชิมิราจคันนี้ ราคาค่าตัวน้อง สอง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์หนึ่งหมื่นเท่านั้นจ้ะสวยๆ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังกะระยะมาให้ สอง ตำแหน่งและกล้องมองหลังชุดแต่ง บี บี ที รอบคัน สเกิร์ตสปอยเลอร์ครีบฉลามมีมาให้ครบ ที่สำคัญเป็นเก๋ง ห้า ประตูเปิดด้านหลังได้นี่ สวยๆ กว้างๆเลยลูกค้า มีตัวถาดด้านหลังตัวนี้มาให้ด้วย แถวที่สองสามารถพับเบาะได้ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ ตัวนี้ก็จะไม่มีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ หรือว่ายางสแปร์ของเรา นี่ ตัวนี้จะมีตัวน้ำยา มีมาให้ ซีลเดิมโรงงาน ใครสนใจคันนี้ มาจัดไปได้เลยลูกค้าเก๋ง ห้า ประตูสภาพสวยๆเดิมๆ ไมล์หลักหมื่น อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันก่อนเลยนะจิ๋วแต่แจ๋วขับแล้วรับรองว่าสวยแน่นอนนะจ๊ะ รับรองว่าใช้งานได้แบบปกติน้องใหม่มาก ลูกค้าจ๋าใหม่จริงๆ โอ้โห โอ้ว้าวนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ฝ้าเพดานด้านบนสวยๆ อยู่ครบเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันบ้างจ้า ตัวนี้ไม่ต้องถามนะ ปีใหม่เลขไมล์โคตรน้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น พวงมาลัย multifunction ได้หน้าจอระบบสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ หน้าจอยังไม่ได้แกะเลยลูกค้าตัวนี้รับสายวางสายได้หมดเลย แอร์ปรับแบบอนาล็อกตัวนี้ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ ด้านล่างมีช่องเก็บแก้วน้ำให้นะจ๊ะ เกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่ายเบาะสีดำสวยๆ กริบๆ แบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้นะคะแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง Mitsubishi Mirage เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง กับค่าตัวน้อง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอาถัดมาที่อีกรุ่นหนึ่ง ใครที่สนใจ Suzuki Swift มาจัดตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้เป็นตัว จี เอ สภาพสวยปี สองพันสิบหก ได้ล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อกันเลยจากคุณลูกค้าขาสวยๆ ตัวน้องเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้มาพร้อมไฟตัดหมอก ไฟหน้าสวยๆ กิ๊กๆ กลมโต ส่องสว่างได้ไกล นี่ตัวนี้เป็น Suzuki Swift ใครถามหา Suzuki Swift มาจัดตัวนี้ได้เลยลูกค้า สภาพสวยๆ ปี สองพันสิบหก นะ มีการตรวจเช็คจากบริษัททีเชอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะ รถทุกคันของเราผ่านการตรวจรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไมล์ตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างสีดำตัดกับสีตัวรถ มีในส่วนของคิ้วกันสาดมีมาให้ทุกบานประตูทั้งสี่ฝั่งกันเลย ตัวนี้เบ้ามือจับเป็นโครเมียมมาพร้อมตัวกันรอยให้ด้วย สภาพสวยๆ มาพร้อมเบาะหนัง สวยๆ แบบนี้กันไปเลยจากคุณลูกค้าค่ะ แผ่นเพจสวดเช็คได้ มาดูในส่วนของความเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ก็กลมสวยเรียงรายทุกจุดอันนี้ เป็นรถบ้านนะคะลูกค้าจ๋าสภาพสวยๆ เพิ่งซื้อเข้ามาเลย รถสวยงามมาก เป็นอีโคคาร์สาย ห้า ประตูมาจัดตัวนี้ได้เลย ล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อ มาดูในส่วนของตัวยางกันบ้าง ตัวนี้ได้ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า เป็นขอบยาง สิบห้า นะจ๊ะ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางยังเต็มนะคะตัวนี้สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเป็นเก๋ง ห้า ประตูเช่นเดียวกันนะจ๊ะตัวนี้ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเหมือนกันเลย ตัวนี้ผ่อนค่างวดหลักพันเท่านั้นนะคะ สี่พัน บาทเท่านั้นมาจัดซูซูกิสวิฟไปได้เลยลูกค้าจ๋านี่ตามหาซูซูกิสวิฟวันนี้จัดมาให้แล้ว จัดมาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของกันได้เลย นี่ด้านหลังกว้างขวางโอโถงมาให้เช่นเดียวกัน ใครชื่นชอบคันนี้นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลย อ่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวรถรอบๆคันตัวนี้ ได้เบาะหนังสวยๆไฟต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะคะเป็นเบาะหนังสีดำลูกค้าจ๋าอะ มาดูสภาพภายในกันบ้างตัวนี้แผงประตูต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลย เลขไมล์อยู่เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะจ๊ะตัวนี้ปี สองพัน เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะไมล์แค่แสนหมื่นเท่านั้น หน้าจอระบบสัมผัสด้วยลูกค้าจ๋าตัวนี้ เกียร์ออโต้ เบาะหนังเดิมโรงงานสวยๆ กิ๊บๆแบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี เอ ปี สองพันสิบหก สภาพสวย คันนี้ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดตัวนี้ได้เลย Suzuki Swift หรือใครอยากได้ในส่วนของ Nissan March นะคะ เรามีให้เลือกทั้งสองสีนะคะ เป็นสีม่วงดำ ม่วงประกายดำและสีบรอนซ์นะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า เป็น Nissan March หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ราคา สองแสน กว่าบาทเช่นเดียวกัน สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจากคุณลูกค้าค่ะ ได้สีม่วงประกายดำ ไฟหน้ากลมสวยโตนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยนะคะ สภาพรอบๆคันตัวน้องบอกเลยว่าสวยน่ารัก ใครหานะคะ ตัวผ่อนหลักพันนะคะ สี่ห้าพัน เริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน บาทตัวนี้ ได้เบาะผ้าสวยๆสีดำนะคะนิสสันมาร์ชเป็นรถเก๋งน่ารัก ห้า ประตูมาจัดตัวนี้ได้เลยลูกค้าจ๋า ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้เลยนะจ๊ะ นี่มาดูได้ออกง่าย หาที่จอดได้ง่ายด้วยและแถมประหยัดน้ำมันตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันเยอะมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ใครสนใจมาชมดูรถก่อนได้เลยนะจ๊ะ สีม่วงประกายดำนานทีจะมีเข้ามาตัวนี้ ฟังก์ชันต่างๆ เลขไมล์หลักหมื่นเช่นเดียวกันจากคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ เป็นกุญแจรีโมทเลขไมล์หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นจากคุณลูกค้าจ๋า มาจัดตัวนี้เลย แอร์เย็นเพลงเพราะสภาพสวยๆ ใครสนใจคันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ในราคา สองแส นหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดเก๋ง ห้า ประตูคันนี้ไปเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้เลย หรือใครอยากได้เครื่อง พันห้าร้อย อย่าง Honda Jazz นะคะ สีขาวคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบ ผ่อนค่างวด สามพัน บาท ใครที่เป็นสาย Honda เครื่อง พันห้าร้อย มาจัดตัวนี้ได้เลย สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กมาด้วย ได้ล้อแม็กมาด้วยค่ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้ล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ สีขาวสวยกิ๊บเลย อ่ะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันนิดนึง ตัวนี้ภายในจะคุมโทนด้วยโทนสีดำ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เครื่องเล่นต่างๆ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนตัวนี้ สวยๆ ลูกค้าปี สองพันสิบ ได้รถสวยกริบขนาดนี้ แผ่นเพจตรวจเช็คได้ น้องสวยงามมาก เบ้ามือจับเป็นโครเมียมด้วยนี่ ตัวนี้เครื่องพันห้าหาไหนได้แล้วสภาพประมาณนี้นะจ๊ะ ด้านหลังกรอบด้านหลังนะคะ ช่องเติมน้ำมัน ใส่กรอบโครเมียมมาให้สวยๆ ตัวนี้ เก๋ง ห้า ประตูสาย Honda Jazz มาจัดตัวนี้ได้เลยนะคะ เครื่องพันห้ากว้างขวางโอโถง แถวที่สองสามารถพับเบาะเก็บได้เลยลูกค้าจ๋ามาจัดตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวไปย้ำสเปค Honda Jazz คันนี้กันบ้างนะคะ ใครที่กำลังตามหา Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบ ผ่อนค่างวด สามพัน กว่าบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋ามาจัดคันนี้เลยออกงานเอกสารไม่ยุ่งยาก ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น นิดๆก็สามารถออกได้เลยประวัติดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะขับฟรียาว เก้าสิบ วันเราจะมีแคมเปญดอกเบี้ยมาให้มาจัดที่สาย Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect กันบ้างตัวนี้ได้ปีใหม่นะคะ ไมล์หลักหมื่น ปี สองพันยี่สิบ โฉมหน้าใหม่นะคะ ปีใหม่ ไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานได้สี Soul Red Crystal สีใหม่นะคะ กระจังหน้าใหม่กระจังหน้ารังผึ้งคลาดด้วยโครเมียม ไฟหน้าสวยๆเลย ตัวนี้นะคะ ตัวน้องปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สภาพสวยๆ เป็นเก๋ง ห้า ประตูเช่นเดียวกัน บอกเลยวันนี้นะมาเปิดโกดังเก๋ง ห้า ประตูสวยๆ ตัวนี้ ออปชั่นจัดเต็มพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัสเกียร์ออโต้ออปชั่นจัดเต็ม ช่องแอร์หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้ได้เบาะผ้าเดิมๆ สีดำสวยๆ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเป็นเก๋ง ห้า ประตูนะจ๊ะ ตัวนี้เครื่องพันสามมาสด้าสองใครสนใจคันนี้ ค่าตัวน้องนะจากราคาเดิม สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท วันนี้แบบจัดลดราคาสุดพิเศษมาให้ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยจ้า อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบรุ่นไหนคันไหน ก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ Eco Car เรามีมาให้เลือกหลายคันนะจ๊ะ นี่ก็เป็นในส่วนของ Nissan March เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบเก้า นะคะ ในราคาเริ่มต้น สองแแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นอีโคคาร์ห้าประตูสภาพสวยๆ มีมาให้เลือกหลายคันนะคะ หรือใครอยากได้ในส่วนของเก๋ง สี่ประตูเป็นอีโคคาร์มาจัดตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ Mitsubishi Attrage นะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ปี สองพันสิบแปด สีเทาดำสวยๆ ตัวนี้ นี่สภาพรอบๆคันก็อย่างที่บอกนะ รถสวยกริบนะคะ ตัวนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมาพร้อมไฟตัดหมอกไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้า แฮโลเจนสวยๆ ตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวนะจ๊ะ ตัวนี้สวยเป็นเบาะหนังสีดำด้วย รถเพิ่งเข้ามาใหม่เกียร์ออโต้หน้าจอระบบสัมผัสแถมน้ำหอมให้ด้วยตัวนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์ห้าหมื่นนิดๆเท่านั้นลูกค้าจ๋ามาจัดตัวนี้ได้เลย Mitsubishi Mirage นะคะ กับ Attrage เรามีมาให้เลือกทั้งเก๋งห้าประตูและสี่ประตู ตัวนี้สวยๆ กิ๊บๆเลยลูกค้าขาใครที่สนใจหรือชื่นชอบคันนี้ ก็มาจัดไปได้เลยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากอะเดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางโอดโถงกันมากๆเลยนี่อีโคคาร์นะจ๊ะลูกค้าจ๋าอีโคคาร์ได้ขนาดนี้ถือว่ากิ๊บมากๆเลย ใครสนใจคันนี้ สอบถามรายละเอียดมาได้เลขไมล์ห้าหมื่นเก้าสิบสามกิโลเมตรเท่านั้น เป็นระบบ push start ด้วยลูกค้าตัวนี้ ที่สำคัญพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะเกียร์ออโต้นี่สภาพพร้อมใช้งานด้านบนด้านข้างด้านหน้าสวยกิ๊บๆเลยลูกค้า เดี๋ยวไปมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง หนึ่งจุดสอง นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส กับ Mitsubishi Attrage นะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด ในราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ นิสสันมาร์ชเราก็มีหรือใครอยากได้ในส่วนของ Suzuki Ciaz นะคะ จัดมาให้อีกหนึ่งคัน เก๋งสี่ประตู Suzuki Ciaz เครื่อง พันสองร้อย นะจ๊ะ ตัวนี้ สภาพสวยๆ เป็นสีดำด้วย ตัวนี้เป็นตัว จี แอล นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล Suzuki Ciaz สีดำรถเพิ่งเข้ามา ตัวนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟลูกแก้วสวยๆ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถมันดูลงตัวมากๆ เก๋งห้าประตู ตัวนี้คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้งสี่บานประตูเลยนะจ๊ะ สภาพภายในเป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆ นี่ตัวนี้เก๋งสี่ประตูนะคะ ใครอยากได้สี่ประตูเก๋งห้าประตูอีโคคาร์มาจัดได้เลยลูกค้าค่ะ รถสวยๆกริบๆเลยตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ สองตำแหน่งไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่เช่นเดียวกัน ห้องด้านหลังนะคะ กว้างขวางโอ่โถงมากๆ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ ตัวนี้มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ ใครชื่นชอบคันนี้ก็สามารถสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาย้ำสเปคกันอีกครั้งกับ Suzuki Ciaz นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจากคุณลูกค้าค่ะ หรือใครอยากได้ในส่วนของสาย Eco Car Toyota Yaris นะคะน้องแป๊บมีให้เลือกทั้งปี ยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้มีทั้งตัว Entry และตัว Sport นะคะ สวยๆ ใครที่ชื่นชอบตัวนี้ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำ สภาพสวยๆ ปีใหม่และไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้สาย Eco Car เครื่อง พันสองร้อย นะคะ เครื่องพันสามมาจัดไปได้เลยลูกค้าจ๋า ชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนคันไหนไปเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ก็สามารถสอบถามน้องแป๊บมาได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ มีทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้เลือกลูกค้า มายกมาเป็นโกดังอันนี้แค่ออเดิร์ฟนะคะ ใครอยากได้รถเยอะๆมากกว่านี้นะคะ มาชมดูได้นะคะ เรามีพิกัดทั้งหมด สี่สาขานะคะ มีกรุงเทพนะคะ อยู่ที่หนองจอกมีนบุรี สาขาฝั่งอีสานอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ จังหวัดโนนดินแดง และสาขาสุราษฎร์นะคะ มีพิกัดอยู่ที่เสรีไทยรถสวยนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีสี่แยกตาปาน และสาขาฝั่งสนามบินของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ สนใจรถรุ่นไหนคันไหนก็สามารถสอบถามหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 อยากได้รถเก๋งอีโคคาร์นะ เครื่องพันสองนักศึกษาจบใหม่ ก็สามารถออกรถได้ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของกันได้เลยนะคะ บ้างคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เก๋งห้าประตูสายประหยัดน้ำมันหรือเก๋งสี่ประตูน้องแป๊บจัดมาให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์และที่สำคัญผ่อนถูกออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะ จัดไฟแนนซ์ง่ายอนุมัติไวภายใน สาม ชั่วโมง เรามีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่กับโปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะออกวันนี้ดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันที ห้าพัน บาทและยังไม่หมดเพียงเท่านี้มีโปรถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ด้วย สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นลูกค้าจ๋าใครอยากได้รถสวยรถดีมีคุณภาพ และที่สำคัญเรามีการตรวจเช็คจากบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Blue Inspection หรือจะเป็นบริษัททีเชอร์จากประเทศเยอรมนีนะคะ สนใจรถ Eco Car รุ่นไหนคันไหนก็สามารถสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแป๊บด้วยนะคะ